ขอร้องลูกขอร้อง อย่าไปอย่าไป ขอร้องอย่าไปลูกอย่าไปอย่าไปขอร้อง ขอร้องนะ ขอร้องนะ อย่าไปนะ ขอร้องนะ ขอร้องนะ อ่ะ อ่ะเอาขึ้นไปหา
สวัสดีครับ วิเศษมาแล้วครับ วันนี้วิเศษมาแจ้งข่าวนะครับ คุณยายดิ้งดองได้จากไปแล้วนะคะ คุณยายดิ้งดองเนี่ยแก่มากนะคะ คุณยายดิ้งดองก็ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็ คุณยายดิ้งดองเนี่ยพักหลังเนี่ยก็ อื้อฉี่ก็แบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ก็คือกินข้าวได้นะคะ แม่เกียงป้อนข้าวเขาก็กินข้าวได้นะคะ แต่ว่าเวลาอื้อเวลาฉี่เนี่ยเขาบางทีเขาอื้อใส่ ตะกร้าตะกร้าแม่เกียงจะปูผ้าไว้นะคะ แล้วก็ปูแผ่นแผ่นรองซับไว้นะคะ แผ่นเพิดนะคะไว้บางทีเขาก็ฉี่ใส่ตะกร้าบ้าง บางทีก็อื้อใส่ที่พื้นบ้างนะคะ แล้วพอเมื่อคืนนี้คุณยายดิ้งดองก็ได้จากไปนะคะ น่าจะนอนหลับไปนะคะ ก็คุณยายดิ้งดองก็แก่มากแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณยายไปสู่สุคตินะในแม่เกียงก็ได้นิมนต์พระอาจารย์มาทำพิธีนะคะ มาทำพิธีให้ให้นะคะ แล้วก็ได้ส่งน้องไปสู่ในภพภูมิใหม่นะคะ อย่างน้อยคุณยายดิ้งดองก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะคะ ก็ได้ ฝังแม่เกียงก็ได้ฝัง แล้วก็พระก็ได้สวดมนต์ให้น้องให้กับคุณยายนะคะ ก็ คุณยายเขาไปดีแล้วเนาะนะคะ เขาไม่ต้องทรมานก็ ก็เป็น เนาะเป็นถึงเวลานะคะ ถึงเวลาคุณยายต้องจากไปนะคะ ก็คุณยายอายุเยอะแล้วนะคะ ถึงเวลาก็ต้องจากกันไปเนาะก็ต้องทำใจตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงคุณยายนะคะ ในแม่เกียงก็มีข่าวมาแจ้งอีกข่าวนึงก็คือพรุ่งนี้นะคะ น้องๆที่บ้านแม่เกียงเนี่ยจะทำวัคซีนประมาณ สิบห้าตัวนะคะทำวัคซีนประจำปีนะคะ อีกสิบห้าตัวนะคะ แล้วก็ หมาที่วัดป่าด้วยนะคะ ก็ขอความเมตตาจากทุกๆท่านด้วยนะคะ ให้ความเมตตาด้วยนะคะ ช่วยแม่เกียงด้วยนะคะทำวัคซีนน้องๆก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงมากนะคะแม่เกียงคนเดียวก็คงไม่ไหวนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเมตตาช่วยเหลือด้วยนะคะ บางคนก็คิดว่าช่องแม่เกียงเป็นช่องใหญ่คนจะช่วยเยอะนะคะ แต่กลับไม่ใช่นะคะ คนช่วยน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างคิดว่าช่องแม่เกียงช่องใหญ่คงมีคนมาช่วย แต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า คนก็จะเข้าใจแบบนี้หมดเลยนะคะ ก็ขอความเมตตาน้องด้วยนะคะ ก็จะมีฉีดวัคซีนประจำปีบ้าง แล้วก็มีเข็มสองบ้างนะคะ แล้วตะวันก็จะได้ฉีดเข็มแรกด้วย เพราะว่าตะวันนี่หายมานาน เพราะว่ายังไม่ได้ฉีดให้ตะวันเลยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีต้นกล้าด้วยนะคะ บางตัวก็เข็มสองนะคะ พอดีคุณหมอไม่ได้ว่างมาฉีดนะคะ คุณหมอเพิ่งจะว่างมาฉีดพรุ่งนี้นะคะ ก็จะได้ฉีดที่บ้านแม่เกียง แล้วก็ฉีดที่วัดป่า แล้วก็น้องหมาบ้านแม่เกียงด้วยนะคะ ฉีดรวมกันหมดเลยนะคะ คลิปนี้แม่เกียงถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ไปดูกันว่าส้มซ่ากับ แตงกวาทำอะไรกันบ้างนะคะ
ส้มซ่า
รักกันขนาดไหนนะคะ
สุดยอดเลย มีสาวแต่งตัวให้โอ้โหแตงกวา สุดยอดเลย อ่าฮะ น่ารักมากเลยลูก น่ารักมากๆเลย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยน่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลย มีสาวแต่งตัวให้โอ้โห สาวลูกหนีแล้ว อุ้ยส้มซ่าดู โอ้โห น่ารักมากเลยเมื่อกี้ น่ารักมากเลยลูก เออ แตงกวามาแต่งตัวส้มซ่าอีกรอบนึงลูกแตงกวาเอ้ย แตงกวา ยายแตงกวาเอ้ย ส้มซ่าอุตส่าห์ดีใจเมื่อกี้โอ้ยส้มซ่าเคิมเลยสาวแต่งตัวให้อ่ะ อือหือ เสียดายจังเลยแม่ เสียดายจังเลยแม่สาวแต่งตัวให้สาวหนีไปแล้วแม่ นะสาวไปกินข้าวให้สาวกินข้าวก่อน น้องพลอย น้องพลอยอยู่นี่อันนั้นดอกแก้วอันนี้น้องพลอยนะคะ อ้าวไปดูตามตามเขาตามเขาดูส้มซ่าตามเขา ตามให้เขาตามเขา อ่ะ อ่ะ พยายามไปเบียดเขาพยายามไปเบียดเขา <laughs> พยายามไปเบียดเขา ดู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 ส้มซ่าทำ <laughs> ไปเบียดเขาเหรอลูกฮะ นั่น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 นี่จะพยายามถูไถเขาไงเห็นไหมคะเห็นไหมพยายามถูไถอ่ะโอ๊ย แตงกวาลูกทำให้ส้มซ่าหน่อยเร็วแตงกวาแตงกวาลูกขอร้องขอร้องขอร้องลูกขอร้องอย่าไปอย่าไป ขอร้องอย่าไปลูกอย่าไปอย่าไปขอร้อง ขอร้องนะขอร้องนะอย่าไปนะขอร้องนะ ขอร้องนะ อ่ะ อ่ะขึ้นไปหาส้มซ่าหน่อยอ่ะขอร้องเอออย่าไปสงสารส้มซ่าเออเออ เออเออสงสารส้มซ่า เออขอร้องเลยแหละเมื่อกี้ขอร้องเลยอย่าไป สงสารส้มซ่า อยู่ส้มซ่า ใช่ไหมวิเศษใช่ไหมลูกใช่ไหม เออเอออยู่กับส้มซ่าก่อน อยู่กับส้มซ่าก่อน ขอร้องเลยนะ อย่าไปนะ อย่าเดินออกจากส้มซ่านะ อย่าเดินอย่าเดินออกจากชีวิตของส้มซ่านะ ห้ามเลยนะเออห้ามเดินออกจากชีวิตของส้มซ่านะลูก อยู่ในชีวิตของส้มซ่า <laughs> ขอร้องเลยนะห้ามเดินออกจากชีวิตของส้มซ่านะ รู้ไหม รู้ไหม อืมแต่งตัวก็ได้แม่แต่งตัวดีกว่าแม่ น่ารักมากเลยแตงกวาเนี่ยส้มซ่าอิ่มยัง ส้มซ่ากินอิ่มยังลูกฮะ กินอิ่มยัง หืม ส้มซ่าเอ้ย นี่แตงกวารออยู่ ตะวันน้อยนะคะนั่นตะวัน แตงกวารออยู่ <laughs> ไม่เอาแล้วเหรอไม่แต่งตัวให้กันแล้วเหรอ ฮะ ไปแต่งตัวให้ส้มซ่าไปลูกไป แต่งตัวให้ส้มซ่าหน่อยเร็ว โอ้ยพอยังอ่ะลูกส้มซ่าอิ่มยัง ยังไม่อิ่มแม่ยังไม่อิ่มแม่กินก่อนแม่เอาอิ่มแล้วแม่อิ่มแล้วแม่เอาเอาห่วงสาวก็ห่วงอ่ะอ่ะเอาไงดีเอาไงดีอ่ะหันหน้าทางสาวอ่ะเอามามามาหันหน้ามาหากัน หากันหากัน หันหน้าหากันเร็ว หากันเอาเอาเอา หันหน้าหากันหาไปหันไปไปหันหันหันหน้าหันหน้าหาส้มซ่า หันหน้าหาส้มซ่าเออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะอืม อ่ะ เออเออเออส้มซ่าอยากดันโอ้ยหนอเหเอาไปไปไปเออเออส้มซ่าเขาอยากโอ้ยเขาอยากเขาอยากดัน เขาอยากดันโอ้ยโอ้ยน่ารักมากเลยลูกส้มซ่าคงอบอุ่นน่ะดูน่ะดูน่ะ อบอุ่นน่ะเออเออเออดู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 มุดใหญ่เลย มุดไอ้อ้วนใหญ่เลย อ้วนแตงกวาเออมุดมุดมุดโอ้ยเออเลียหัวให้ที เลียหัวให้ส้มซ่าที โอ้ยอ้วนอ้วนขอร้องขอร้องอ้วนอ้วนขอร้อง ขอร้อง ขอร้องขอร้องอ้วนขอร้องขอร้องอยู่ก่อนอยู่ก่อน อยู่ก่อนอยู่ก่อนอ้วน <laughs> เอาไม่อยู่ละ ขอร้องไม่อยู่แล้วส้มซ่าก็วิ่งตาม <laughs> ขอร้องไม่อยู่ละไม่เอาละไม่เอาละไปละ <laughs> เอ้ยเสียดาย เออส้มซ่าบอกไม่ต้องอยู่ก็ไม่ยังอยู่แล้วไปละเออ ไปซะส้มซ่าบอกไปซะ อืมทำเองก็ได้แต่งตัวเองก็ได้นะลูกนะ เออแตงกวาไม่อยู่ก็แต่งตัวเองก็ได้เนาะ <laughs> ความวุ่นวายวันนี้นะคะ